รถครอบครัวคันเก่งประตูเลื่อนไฟฟ้าต้องคันนี้ Honda Freed 1.5e เกียร์ออโต้ปี 2014 คันนี้ได้ Minor Change แล้วด้วย รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งขนาดกำลังดี ขนคนก็ได้ขนของก็ดีมีความคล่องตัวสูง และไฮไลท์ของ Honda Freed เลยก็คือประตูเลื่อนไฟฟ้า เหมาะกับบ้านที่มีเด็กหรือผู้สูงอายุ เขาดีไซน์มีปุ่มเปิดปิดประตูทั้งจากรีโมทและที่นั่งข้างคนขับ แถมเขายังดีไซน์ให้สามารถเดินถึงกันได้ทั้ง 3 แถว ช่วยให้สามารถขยับเปลี่ยนที่นั่งกันได้ขณะขับรถ ไม่ต้องรอจอดรถเพื่อเปิดประตูลุกเปลี่ยนที่นั่ง แล้วยิ่งบ้านไหนมีเจ้าตัวน้อยอยู่เนี่ยรับรองถูกใจแน่นอน และที่สำคัญซื้อตอนนี้นี่คุ้มมาก บอกเลยว่าป้ายแดงคันนี้เขาขายกันอยู่เกือบ 900,000 บาท แต่วันนี้ที่ Star Good ค่ะเราขายอยู่ที่ 448,000 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าประหยัดไป 500,000 บาทเลย สามารถฟรีดาวน์ได้เลยตกผ่อนเดือนละ 8,000 บาท พิเศษสุดๆ ใครบอกว่ามาจากคลิปนี้แตงแถมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ระบบเบรกให้ใช้กันยาวๆเลย 2 ปีหรือ 20,000 โล และใครอยากให้แตงรีวิวออปชั่นเต็มๆของเจ้าคันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย มั่นใจได้รถสวยคุณภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำ ระบุในสัญญาซื้อขายไม่ได้พูดกันปากเปล่า ใครเล็งอยู่อย่าคิดนานรีบทักมาด่วนเลย